มาร่อยร่อยเผ็ดลิ้นชากับเมนูเบคอนพันสาหร่ายวากาเมะซอสมาล่ากันค่ะเพื่อนๆ แล้วแอนก็จะมาบอกวิธีการทำสูตรซอสมาล่าแบบง่ายๆ สูตรนี้บอกเลยว่าเข้มข้นชุ่มฉ่ำร่อยร่อยเผ็ดลิ้นชาติดใจยกบ้านเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เริ่มด้วยนำสาหร่ายวากาเมะอบแห้งไปแช่น้ำหนึ่งนาทีผ่านไปหนึ่งนาทีสาหร่ายวากาเมะก็จะขยายตัวแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆแอนก็จะพักให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ จากนั้นก็เตรียมเอาเบคอนมาพันสาหร่ายของเรากันได้เลย แอนก็นำสาหร่ายนะคะ มาวางบนเบคอนแบบนี้ แล้วก็ม้วนพันเบคอนได้เลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็นำไปเสียบไม้ลูกชิ้นแบบนี้นะคะ เวลาเพื่อนๆเลือกสาหร่ายวากาเมะก็ให้เลือกที่สดใหม่แล้วก็เหนียวนุ่มนะคะ เวลาเอามาทำแบบนี้จะปั้นเป็นก้อนง่ายแล้วรสชาติของเขาก็จะอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้เหมาะกับทำกินเวลาจัดปาร์ตี้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆไม้หนึ่งแอนก็จะเสียบทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะคะ ที่สำคัญเวลาพันก็ให้เขาแน่นหน่อยนะคะ เวลาเอาไปย่างจะได้ไม่หลุด เสียบไม้เสร็จแล้วแอนก็จะไปย่างด้วยหม้ออบลมร้อน ถ้าเพื่อนๆไม่มีหม้ออบลมร้อนก็สามารถย่างด้วยกระทะ หรือว่าย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกได้เลย แอนตั้งอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาสิบสองนาทีนะคะ ช่วงระหว่างรอย่างเดี๋ยวเราไปทำน้ำซอสมาล่ากัน ใส่พริกผงมาล่าหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวง คนให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นแอนก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปอีกสองช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดจะช่วยเพิ่มความเหนียวข้นให้กับซอสของเรานะคะ ได้ความเหนียวข้นประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆว่าแล้วก็ไปดูเบคอนพันสาหร่ายของเรากันดีกว่า พอครบหกนาทีแอนก็จะมากลับด้านเขานะคะ จริงๆแล้วเบคอนก็มีหลายแบบเลยนะคะ เพื่อนๆก็เลือกตามชอบได้เลยกลับด้านเรียบร้อยแล้วแอนก็จะย่างเขาต่ออีกหกนาที เบคอนพันสาหร่ายวากาเมะของเราก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็นำเบคอนพันสาหร่ายไปจุ่มในซอสมาล่าที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็ทาซอสมาล่าเคลือบทั่วกันดีเลยนะคะ ใครชอบแบบฉ่ำๆก็ทาไปเยอะๆได้เลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้บอกเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบเข้มข้นเผ็ดลิ้นชาร่อยๆติดใจแน่นอนค่ะ เมนูนี้ถ้าเด็กๆทานเผ็ดไม่ได้ก็เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มไก่ก็ร่อยนะคะเพื่อนๆทาซอสถั่วกันดีแล้วก็ชิมกันเลยดีกว่า อือหือสาหร่ายวากาเมะหนุ่มๆกรุบๆ ได้ความหอมมันของเบคอน บวกกับซอสแบบเผ็ดๆชุ่มฉ่ำบอกเลยว่าร่อยร่อยไม้เดียวไม่พออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆ มาร่อยจังหู้เผ็ดลิ้นชาด้วยกันค่ะ